ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี เพราะน้ำดื่มสิงห์เก็บคุณค่าดีๆจากแร่ธาตุในน้ำเปล่าไม่ให้หายไป ดื่มดูจะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ GRID START พาทุกคนมาอยู่ที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตโอ้โหวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เรามาที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตเพราะว่าเราอยากจะพาทุกคนมา รู้จักกับกิจกรรม นะครับในครั้งที่ 4 ของปีนี้นะครับของกิจกรรมที่เราเรียกว่า Fast Track นะครับ Fast Track ที่เขาชื่อเต็มๆนี่เอาแบบอ่านชัดๆเลยนะครับก็เป็นกิจกรรม Fast Track weekend Riding ปีนี้เป็นปีที่ 7 นะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ซึ่ง กิจกรรมเนี้ย โครงการเนี้ย ผมเคย พาทุกท่าน นะครับลองย้อนกลับไปดู EP เก่าๆนะครับเราเคยมาพูดมาคุยกับทางผู้จัด นะครับเราเคยมาคุยกับเบิร์ตหรือว่า แสนเชยศักดิ์ ซึ่งเป็นอดีตนักแข่งซูเปอร์ไบค์ในยุคเมื่อสัก 20-30 ปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้ก็มาเป็นครูฝึกนะครับมาเป็นผู้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่ เขาเรียกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ เปิดโอกาสให้กับ คนที่ใช้รถคนที่มีรถนะเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ใครที่เข้ามาดูรายการ GRID START ในสัปดาห์นี้ นะครับในช่อง GRID START Channel แล้วอยากจะรู้ว่าเรื่องราวของโครงการนี้เป็นมายังไงลองเปิดไปที่ EP เก่าๆดูครับพิมพ์คำว่า Fast Track Weekend Riding หรือพิมพ์คำว่าเบิร์ดแสนเชยศักดิ์ก็จะขึ้นมา ถ้าเข้ามาที่หน้าเพจแล้วนะครับค้นหาไม่เจอ ก็แนะนำนิดหนึ่งครับไปที่ YouTube นะครับเพราะว่าที่ YouTube เราก็จะมี เรื่องราวต่างๆเรียงลำดับอยู่ใน YouTube ของเรานะครับก็ไปพิมพ์คำว่า GRID START นะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ นะครับที่ทางผู้จัดเนี่ย ยึดที่นี่ เป็นฐานบัญชาการเกี่ยวกับเรื่องของการมอบความรู้การถ่ายทอด เกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่ปลอดภัย การขับขี่รถเนี่ยให้ปลอดภัยหมายความว่า ขับได้ไปได้กลับได้ หมายความว่าขับแล้วต้องรู้ ขับ บนท้องถนนไปเจอสถานการณ์แล้วเราจะแก้ไขกันอย่างไร เอาประสบการณ์จริงมาสอน มาเรียนรู้กันในสนามที่เราเรียกว่าเป็นสนามแข่งเป็นประเภท circuit เป็นสนามปิด จะไปสอนบนถนนก็ไม่ได้เพราะรถมันเยอะ ต้องมาอยู่ในสนามแบบนี้แต่รูปแบบของสนามนั้น ของสนามที่แก่งกระจานเนี่ย มันแปลกอย่างครับ แก่งกระจานนี่มี รูปแบบของสนามเนี่ยเป็น3รูปแบบเราเรียกว่า3 loop loop ใหญ่สุดเนี่ยมันระยะทางประมาณ 2.9 กิโล loop ใหญ่สุดเลยนะครับ loop ใหญ่สุดเลยนะเต็ม loop เลยนะครับ แต่ถ้าย่อยลงมาหน่อยก็อยู่ประมาณสัก2กิโล4นะครับ 2.4 กิโลก็คือตัดช่วงหัวออกไปนะครับก็จะเหลืออยู่ช่วงกลางๆ แต่ถ้าเป็น loop เล็กเช่นเป็นรถเล็กๆอยากให้เด็กขี่หรืออะไรเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักกิโลหนึ่งขี่ลงเขาไปนี่นะครับผ่านต้นมะพร้าวไปก็ไปอยู่เทิร์นทางซ้ายเลยอันนี้ประมาณกิโลหนึ่ง ก็เป็นสนามแข่งที่ถือว่ามีลูปให้เลือกกัน ทางผู้จัดของโครงการเนี่ยเขาถึงมาเลือกใช้สถานที่แห่งนี้เพราะอย่างน้อยรถที่มาร่วมกิจกรรมตรงเนี้ย ต้องมาร่วมรูปแบบของการจัดงานของเขามีทุกวันกัน2 วัน2 วันนะครับคือวันเสาร์เนี่ยคือวันเนี้ยวันเสาร์นี้ทุกคนก็จะเดินทางมาแต่เช้าเลยมาลงทะเบียนกันลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่โปรแกรมการซ้อมไม่ใช่ซ้อมครับการฝึก การลองขี่ลองใช้รถ ลองเข้าเกียร์ลองศึกษาสนามก่อนหลังจากนั้น ทางผู้จัดก็คือทางซูเปอร์เมิร์ดเนี่ยแสนเชยศักดิ์เนี่ย ครูฝึกแล้วก็จะมีครูฝึกเพิ่มอีก 2-3 คน ที่จะ พาลงไปให้รู้ว่าถ้าลงมาโค้งนี้แล้ว นะครับสุดทางตรงโค้งลงไปแบบเนี้ยต้องเบรกตรงไหนเข้าในพับไหนพับในพับนอก เขาจะบอกวิธี โค้งยูเทิร์นต้องทำยังไง ใช้เบรกยังไง นะครับแล้วการเบรกหน้าเบรกหลัง การโน้มตัวเขาจะสอนหมดเลย รถราคาเป็นล้านนะฮะรถราคาเป็นล้าน ขับแล้วไม่สนุก ขับแล้ว ไม่รู้จักวิธีใช้มันไม่คุ้ม ซื้อมาบางคนก็เสียดาย แต่เดี๋ยวนี้มันมีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นแล้วใครมีรถราคาเป็นล้านหลายล้าน ถ้าขับแล้วใช้วิธีการใช้รถไม่ถูกต้องผมว่ามันก็ขับแล้วไม่สนุก ขับรถจากกรุงเทพไปเที่ยวเหนือที่เชียงใหม่ไปเชียงราย ถ้าไปแล้วค่อยๆขับ60 70 100เบรกตกใจเจอแยกเจอไฟแดงเจอรถเยอะโอ้โหรถติดไม่รู้จะทำยังไงแต่ถ้ามาเรียนโครงการนี้แล้วมันก็จะได้โอกาสที่จะได้เอาไปใช้กับรถตัวเองแล้วรถที่มาใช้ในการฝึกเนี่ยในการขี่เนี่ยก็เป็นรถตัวเองด้วย เพราะไหนๆก็ซื้อรถตัวเองแล้วนี่ก็เอามาใช้เลยเข้าโครงการมาก็โครงการนี้ก็ลองไปที่หน้าเพจเขานะครับเพจเขาเรียกว่า Fast Track พิมพ์คำว่า Fast Track นะครับก็จะเข้าไปแล้วก็เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของติดต่อสอบถามเขาได้ อันนี้ผมเล่าเรื่องรูปแบบให้ฟังก่อน วันเสาร์เนี่ยพอทุกคนมาคือรถที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้ก็จะมีตั้งแต่300ซีซีขึ้นไป จนถึง 1,000 ซีซี ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ผมไม่ระบุยี่ห้อผมแจ้งว่าไม่ยี่ห้อนู่นยี่ห้อนี้ไม่ใช่ยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้รถคุณขับได้ตั้งแต่300ซีซีขึ้นไปจนถึง 1,000 ซีซีหรือทะลุมากกว่า 1,000 ซีซี ก็เข้าสู่โครงการนี้ได้ ตลอดทั้งวันเขาก็จะแบ่งเวลาไว้นะครับอย่างวันเนี้ยนะครับอย่างวันเนี้ย 9:30 น. 300ถึง500ซีซีนะครับมีครูฝึกนำลายขับขี่ก่อนในทุกรุ่นนะก็จะมีครูฝึกพาไปอย่างเงี้ยนะฮะหลังจากนั้นก็จะปล่อยไปแล้ว 9:40 ถึง 9:50 10 นาทีรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ก็จะเรียงลำดับไปเรื่อยเลยจนทั้งวันนะ แล้วก็จะพักกันนะครับแล้วเสร็จแล้วก็จะมาต่อในช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็จะไล่เหมือนเดิมหลังจากที่ฝึกมาแล้วครูสอนลายบางคนมานี่นะครับสุดทางตรงก็เบรกตบเกียร์4 3 2 1เข้าถึงลงเกียร์1เลยนะ แต่พอหลังจากที่ฝึกครูฝึกเขาสอนลายแล้ว เข้ามาเกียร์3ลงมา5 4 3ปั๊บเอียงตัวหลบแต่ มันทำให้ เขาเรียกอะไร movement มันให้ feeling ของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปเลยผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็หลายคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ลองมา ฝึกผมว่ามีครูฝึกหลายท่านนะครับไม่ใช่นอกจากโครงการนี้มีหลายโครงการนะครับมีหลายโครงการที่เขาเปิดสอนเปิดฝึกเนี่ยนะครับก็ลองไปหาความรู้ตรงนั้นดู รูปแบบของรายการนี้ที่มาเพราะว่าผมมาคุยกับซูเปอร์เบิร์ดหรือว่า คุณเบิร์ด แสนบุญชัยศักดิ์เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ จนกระทั่งถึงช่วงเย็น นะครับพอหลังจากเย็นแล้วก็ทุกคนก็จะแยกย้าย ตรงนี้มานี่เขาเป็นแพ็กเกจตอนเย็นก็จะมีปาร์ตี้มีมอบรางวัลเพราะก็จะมี hot lap ด้วยไง hot lap มาก็ว่าใครขับรถเร็วแต่ความเร็วหมายถึงว่าก็ในระยะความปลอดภัยเนี่ยรถทุกอย่างปลอดภัยเพราะมีรถพยาบาลมีรถทุกอย่างตามเงื่อนไขเลย ขับลงไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ จับเวลากันในแต่ละรุ่น300 300ใครเร็วสุด400 500 700 750 650 1000อะไรเงี้ยก็จะแบ่งรุ่นไปอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ว่าโครงการเนี่ยมันเป็นโครงการรูปแบบแบบไหน แต่ที่ผ่านมาทุกๆปีนะครับก็พอทุกสิ้นปีเนี่ย ในแต่ละสนามนะครับอย่างสนามเนี่ยอย่างเที่ยวนี้นะครับครั้งที่4เนี่ย มีรถปกติเขาจะรับอยู่มา100 คัน แต่ว่าเที่ยวนี้เขาเห็นว่าทะลุไปถึง 138 คันจากนั้นต้องอยากให้ผู้คนรับรู้นะครับว่าที่มาตรงเนี้ยเพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าอ๋อมันมีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยหรือมันมีโครงการอยู่ในประเทศไทยด้วยเพราะคนอาจจะรับรู้หรือว่ารับเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะไม่ถึงนะครับก็พยายามตอกย้ำให้พวกเราได้รู้กัน และแน่นอนครับว่า ถ้าเรามาที่นี่แล้วเนี่ยอย่างน้อยเราได้ความรู้ไปมันก็สามารถที่จะไปใช้ในชีวิตประจำวันใช้กับรถของเราได้การจัดกิจกรรมของที่เนี่ยวันเสาร์ผ่านไปแล้วช่วงเย็นจะมีมอบรางวัลมีอะไรทุกอย่างจริงๆมันก็น่าจะจบแล้วแต่ ทางผู้จัดนั้นเขาขายเป็นแพ็กเกจไปแล้วนะครับหมายถึงว่ามีที่พักให้มีอาหารการกินอยู่มาอยู่กับเขาทั้งวันเสร็จแล้วเย็นก็มีที่พักมีงานปาร์ตี้มีแจกรางวัลทุกอย่างจบวันรุ่งขึ้น ใครจะกลับก็กลับ วันอาทิตย์พรุ่งนี้ใครจะกลับก็กลับแต่ใครไม่กลับก็สามารถกลับมาใช้สนามได้แม่เมื่อคืนเมื่อวานนี้กลับไปที่พักแล้วนึกได้โอ้โหสุดทางตรงนี่มันเราไปตบลงถึงเกียร์4ไอ้เกียร์3เกียร์2เลยฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เข้ามาลองอีกครั้งหนึ่งถึงลองตบลงแค่เกียร์3ดีไหมแล้วก็โยนตัวเข้า แบรนด์ตัวเข้าเอ๊ะลองดูสิวันนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็สามารถกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งได้ก็จะมีระบบความปลอดภัยอยู่เหมือนเดิมนะครับการดูแล ทุกท่านเหมือนเดิมแต่บางคนสะดวกวันเสาร์วันเดียวเขาก็ ออกจาก สนามแล้วก็จะไปพักผ่อนกับครอบครัวอะไรต่อ ก็แล้วแต่อัธยาศัยแต่วันเสาร์นั้นได้ความรู้ไปเต็มๆก็เอาไปใช้กันในชีวิตประจำวัน อันนี้คือรูปแบบที่วันนี้นำมาเสนอนี่คืออีก หนึ่งกิจกรรมอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ ผมมาอยู่ที่สนามแก่งกระจานนี่ก็เพราะอยากจะ พามาให้เราได้รู้จักกับโครงการนี้แล้วก็ส่วนใครสนใจนะครับสนใจที่จะติดต่อ สอบถามผมว่าก็ลองเข้าไปที่หน้าเพจเขานะครับ Fast Track Weekend Riding เข้าไปสอบถามเขาครับว่าเอ๊ะถ้าปีหน้ามีโครงการไหมมีแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงเมื่อกี้ติดค้างอยู่ก็คือว่าในแต่ละปีที่ผ่านมา7ปีนะครับ6ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกปี130กว่าคันเนี่ยหรือว่า100กว่าคันนี่นะครับแต่ว่าทุกสนามมันจะมีประมาณ100กว่าคันขึ้นแต่พอจบสิ้นปีปั๊บเนี่ยเขาก็จะ ทางผู้จัดก็จะบอกเฮ้ยใครพร้อมมั่งพอดีผมจะจัดทริปไปเวียดนามผมจะจัดทริปไปซาปาผมจะจัดทริปแล้วทีนี้ใครอยากจะไปกับเขาอ่ะ เอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปขี่เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวระยะทางไกลๆกันไปเที่ยวน่านไปเที่ยว เชียงใหม่เชียงดาวเชียงราย อยากจะไปไหนก็ไปจะลงใต้หรืออะไรก็แล้วแต่จะไปมาเลเซียไปสิงคโปร์ ทางผู้จัดเขาก็ทำขึ้น แล้วเราก็เอาวิทยายุทธที่เราได้จากพื้นที่ตรงนี้เอาไปใช้ในการเดินทาง ก็เป็นการทดสอบด้วยโดยจะมีครูฝึกที่นำทีมไปโดยพี่เบิร์ดเนี่ยแหละครับซูเปอร์เบิร์ดแสนใจศักดิ์เนี่ยครับจะนำพวกเราไปอันนี้ก็อีกมันจะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่มันต่อเนื่องที่อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสไม่ใช่ว่าทุกคนบอกว่าโอ้ครูครับเหมือนเราอะนะเวลาไปเรียนหนังสือเสร็จก็จบ เขาเรียกจบฤดูกาลแล้วก็อยากจะพักผ่อนอยากจะมีงานเลี้ยงปาร์ตี้มีเลี้ยงรับรองมีเลี้ยงอะไรกันที่นี่เขาก็มีแบบนี้รูปแบบแบบนี้มันเลยทำให้ทุกคนได้มีโอกาสรู้จักแล้วก็กลมเกลียวกันไม่ว่าคุณจะใช้รถยี่ห้อไหนไม่ว่าคุณจะใช้รถกี่ซีซีคุณสามารถเข้ามาร่วมโครงการนี้หรือโครงการไหนก็ได้ครับที่มันมีประโยชน์กับชีวิตเราซื้อรถมาแล้วครับราคารถหลายล้านบาทหลายร้อยหลายพัน คุณซื้อมาแล้วนะครับคุณจะไปใช้รถที่แบบนะฮะวิ่ง20 30 40มันไม่คุ้มสำหรับรถตระกูลของกลุ่มบิ๊กไบค์หรือรถใหญ่เนี่ยนะครับซีซีมากกว่า300ซีซีขึ้นไปแต่ถ้าคุณได้มีโอกาสใช้แล้วมันสนุกเนี่ยมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าโอ้นั่นแหละความปลอดภัยมัน อยู่ในมือเราความปลอดภัยอยู่ในหัวสมองอยู่ในรูปร่างของเราตัวเราทั้งหมดเราสามารถบังคับมันได้ ไปให้ได้กลับให้ถึงแค่นั้นเองนะครับเอาละ จากลากันไปก่อนนะครับเพื่อที่จะบอกว่าแล้วถ้าสนใจอยากร่วมโครงการนี้ก็อย่าลืมเดี๋ยวทิ้งเพจไว้ช่วงท้ายครับเพจของรายการนี้นะครับเผื่อใครจะสอบถามติดต่อกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ GRID START นั้นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับจะมีโอกาสได้มานั่งพูดมาคุยกัน รายการ GRID START นั้นเป็นรายการที่เปิดในมุมมองหลายๆเรื่องราวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือจะเป็นเจ็ตสกีนะครับเป็นคนที่อยู่ในตำนานเป็นบุคลากรที่น่าสนใจหรือมีคนรุ่นใหม่ที่ต้องการที่จะโปรโมตตัวเองอยากให้คนรู้จักนะครับก็ติดต่อมาหาเรา ปีนี้ก็ชีวิตไว้ยังครับว่าปีหน้าจะทำอะไร ถ้ายังไม่วางแผนรีบวางนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเผื่อใครบอกว่าโอ้อยากจะ มาออก GRID START เหลือเกินติดต่อมาครับที่นี่แหละครับรายละเอียดตรงที่ด้านหน้านี่ครับทั้งไลน์ทั้ง inbox ทั้งอะไรเนี่ยโทรศัพท์ก็มีนะครับติดต่อกันมานะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ